ขึ้นแล้วนั่น สองคนนั่น อื้อหือ
ได้ไป
ขึ้นแล้วนั่น สองคนนั่น อื้อหือ
ได้ไป
เกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ ด้านหลังผมนี่ในทะเลนะครับ เหมือนกับเขากำลังค้นหาคนสูญหาย มาแล้วครับ เกิดเหตุการณ์ ประชาชนสนใจการทำงาน
ซ้อมซื่
อ ทำอะไรไม่รู้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ประชาชน
ซ้อมแล้ว บักนั่นโดดลงน้ำ
แซมโชว์พลังเทพ แซม มวลหมาน <laughs> ทำอะไรไม่รู้นะครับ ไปดูดิ
คนโดดน้ำจริงนะเนี่ย
จริง เมื่อกี้ก็ดึงขึ้นมาเลย ขึ้นแล้วนั่น สองคนนั่น อื้อหือ
ได้ไป ไม่แข็งกันเนาะ
มาแล้ว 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 ตามหาคนนะครับต้องคนตกน้ำนี่แหละ ดูครับไทยมุงมั่งแขกของมุงมั่งครับ ดูครับดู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  แขกมุงไทยมุง ใครมีกล้องแล้วขึ้นมาถ่ายกันนะครับตอนนี้โอ้โหเพียบ ตามหาคนตกน้ำ ไปแล้ว และนี่คือท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เนี่ย โอเคครับ คือไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแต่ว่ามีคนมาดูเยอะเลยผมก็เลยออกมาดู แล้วผมก็เห็น โอ้โหดูสิครับมีคนให้สนใจมากเลย เหมือนกับมีคนตกน้ำนะฮะ โอ้โห นี่คือไทยมุงจริงๆนะครับมาเพียบ ไทยมุงมากันเพียบเลยครับผมด้วย ดูกันฝรั่งก็มีมุงนะครับเต็มเหมือนกัน แขกก็มีมุงครับแขกมุงก็มีจีนมุงก็มีเอาไม้อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราจะหาคนตกน้ำแต่ผมไม่รู้ว่าจะโอ้โห
เด็กหาย ไม่รู้อยู่ไหน
มันจริงขนาดนี้เนาะ
เหมือนรอบที่ตก
อันนี้ก็เห็นช่วยได้คนหนึ่ง
ยังหาอยู่
ตกไปได้ไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ ด้านหลังผมนี่ในทะเลนะครับเหมือนกับเขากำลังค้นหา คนสูญหาย มาแล้วครับ กองทัพอากาศสหรัฐ อ๋อกองทัพอากาศเดนมาร์กลืมไป <laughs> หมาชอบเลย
สหรัฐแล้ว
สหรัฐจังไหน
มวลหมานหมานมวลแซมครบครบครบเลยครบเลยครับสามตัวนี้ครับหม่ำเท่งอะไรนะ หม่ำเท่งนง <laughs> ทำไมละอ๋อพอเดี๋ยวกลับไปทางการบ้าน ไปนั่งเล่นคอมต่อ
หาเห็นวนอยู่นะ
เจอไปคนหนึ่งนะเมื่อกี้เจอคนหนึ่ง